โอเคทุกคนจบไปแล้ว หลังจากที่ภาคหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยมาทำภาคสองกันต่อเถอะ เลือกปากไม่ถูกเลยแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีปากหนึ่งอะ ที่มันจะเป็น ว้าว ใช่ปากนี้แหละ ปากไหนดีวะ เอาปากนี้แหละ ตัวละครดิฉันนั้น สูงกว่าเขา
ขนมนี่เยอะแยะ
เตี้ยกว่าให้นะ
ขนมนี่เยอะแยะเลย
ผ้าพันคอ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 คอคอผ้าพันคอ ไปเลยกันเลย ผ้าพันคอผ้าพันคอผ้าพันคอคอ ไม่ใช่ผ้าพันคอ อันเหรอไม่ใช่ผ้าพันคอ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  ผ้าพันคอ แบบ แต่ผ้าพันคอของดิฉันมันจะ มีโลแต่มันจะไม่ใช่ผ้าพันคอแบบนี้ Catnap Catnap what you want to see อันนี้บล็อกเทนบล็อกเทนอันนี้ไอ ตัวละครนะแบบมันก็อสูรนางเอกอะมันชื่ออะไรนะลืม เอาอันไหนดีวะผ้าพันคอ ไม่มีผ้าพันคอฉันด้วยสิ ว่างั้นเสื้อผ้าพันคอเองแล้วกัน เสื้อผ้าพันคอเองก็ได้โง่ฮะ
ไปล้างมือ
ว้าว
ไปล้างมือก่อน
โอ้ชิชิ
ล้างมือ
ป้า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 
ล้างเลยลูกล้างเลย
โคมาเลงแล้วได้สามน้อง อีกไม่กี่นาทีแล้วก็จะทำได้แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราจะ ใช้ผ้าพันคออันนี้แหละค่ะ อยากขยับสักนิดโอเค ประมาณนี้ สีฟ้า สีฟ้า ฮะ
อืม ทิ้งทำไมเนี่ย
อ๋อได้ละ Tell you I bet that you about the you. Yo, I bet a state number go, you wolf. บูบูโอเคครับทุกคนมาหิวอาอาอาตาย Mr. Computer Mr. Computer เหมือนจำได้ว่าตัวละครดิฉันมีหางนะคะ หางดิฉันมัน อธิบายไงดีว่ามันแล้วมันจะมีไหม มันจะมีไหมวะ จะมีไหมอ๋อโอเคหางละ เป็นหางแบบปักไฟเป็นหางปักไฟ หางไข่หมู ต้องเป็นหางปักไฟไม่ใช่หางลอยไฟ ไม่มีหางปักไฟว้าวว้าว ว้าวอันนี้หางอะไรว้าวว้าวว้าวโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนอันนี้ได้นะได้อยู่ได้ อาจจะเป็นของไอตัวหุ่นยนต์นั้นก็เถอะ ไอหุ่นยนต์บ้าที่มันจะเป็นไอ หน้าม่วง อีหุ่นยนต์หน้าม่วงๆอะมันชื่ออะไรนะในเรื่องไรโดนอะ มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ หนูไม่รู้หนูไม่รู้เรื่อง ทุกคนก็ต้องรู้ว่าตัวละครดิฉันมันชอบ ชาวบ้านไม่ใช่แบบ ก็คือ ชอบ แบบว่าซุบซิบนินทาชาวบ้านเวลาชาวบ้านนิสัยไม่ดีหรือนิสัยเสียอะไรสักอย่าง นี่นั่นแหละเนาะ จะ ให้ทุกคนได้ยินเสียงเปียกไปต้องถามเนี่ย เสียงน้องหนูเล่นบอลเอง นะคะ ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆก็ขออภัยนะคะ เพราะว่ามันคือเสียงเยอะหนูเอง ดีที่สุดเสร็จแล้วไปแล้ว